เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าในป่านั่นมันมีแต่อาถรรพ์เรื่องลึกลับ มากมายเสียจนกระทั่งกะเกณฑ์อะไรไม่ได้เลยว่าจะไปเจอกับอะไรบ้างหากว่าจะหากินกันอยู่ตามชายป่าหาพืชผักสมุนไพรเหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปแล้วนั้นจะไม่ค่อยพบเจอกับอะไรมากนักแต่ผู้ที่เข้าไปในป่าลึกอย่างพวกพรานที่เข้าไปล่าสัตว์นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีอะไรติดตัวกันไปบ้างไม่มากก็น้อย อาจจะเป็นพวกเครื่องรางของขลังต่างๆหรือไม่ก็ต้องมีวิชาอาคมติดตัวเพื่อป้องกันอาถรรพ์อันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวลึกลับหรือว่าสัตว์ป่าดุร้ายทั่วๆไป แต่ไม่ว่าจะป้องกันตัวหรือมีของดีติดตัวกันมากแค่ไหนหากว่าประมาทหรือผิดพลาดแบบไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตามก็อาจกลายเป็นศพกลายเป็นผีเฝ้าป่าลึกได้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือที่มาของดงผีกลางป่าลึกในผืนป่าทางภาคเหนือในสมัยก่อน ที่มีพรานเอาชีวิตไปทิ้งมากมายหลายคนจนกลายเป็นดงผีดุ เรื่องผีนั้นพรานทั่วๆไปไม่ได้กลัวสนใจแต่กับการล่าสัตว์ป่าเท่านั้นส่วนน้อยที่จะถูกผีป่าผีตายโหงเล่นงานเอาถึงตายหากว่าดวงไม่ถึงฆาตเอาจริงๆและคนส่วนใหญ่ที่ตายก็ไม่ได้เกิดจากผีพวกนี้ ลิขสิทธิ์เรื่องจากคนเลาะฟ้าและบันทึกเสียงโดยคนเลาะฟ้าชาแนล ยิ่งในผืนป่ามีอาถรรพ์มากมายขึ้นสำหรับพรานที่ต้องมีการเสี่ยงภัยก็มีอันตรายมากขึ้นเช่นกัน ก็ต้องยิ่งหาของดีที่มีความเข้มขลังมาไว้กับตัวให้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางหรือว่าอาคมที่ไหนที่ว่ามีอาจารย์ดีมีความเก่งกล้าก็จะเสาะแสวงหาเอามากันจนได้คงจะมีแต่ตาดาวคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ค่อยจะสนใจกับพรานพวกนั้นและตัวแกเองก็ไม่ค่อยจะสุงสิงกับพรานคนอื่นๆในแถบนั้นมากนักดูจะเป็นคนเงียบๆขรึมๆซะด้วยซ้ำเข้าป่าล่าสัตว์มาก็ป่าเข้าไปหลายสิบปีจนอายุป่านนี้ก็เกือบจะ60แล้วพรานรุ่นเก่าอย่างแกที่มีอาชีพการล่าสัตว์มานานมากขนาดนั้น ก็ไม่เห็นว่าแกจะพูดหรือเล่าอะไรให้ใครฟังแม้แต่คนที่สนิทชิดเชื้อหรือพี่น้องลูกหลานของตนเองก็ตาม ว่าไปเจอนั่นมาเจอนี่มาเหมือนกับพรานคนอื่นๆ ดูแกจะไม่ได้หวาดกลัว ว่าจะมีสิ่งน่ากลัวเพิ่มมากขึ้นในป่าแถบนั้นนักอย่างที่มีพรานหลายคนพูดถึงกันเวลานั้นพรานที่พากันเข้าป่านอกจากที่จะต้องมีปืนมียามไว้ใส่ของจำเป็นแล้ว ก็ยังต้องมีเครื่องรางของขลังทั้งที่คอและที่เอวพลุงพลังติดตัวไปด้วย เพื่อความมั่นใจว่าตนเองนั้นจะมีความปลอดภัยและไม่มีอันตรายเกิดขึ้นแน่ นั่นมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ไม่มีความประมาทจะได้ไม่มีใครต้องเอาชีวิตไปทิ้งในป่าเหมือนที่ผ่านๆมา พรานเวกวัยกลางคนเป็นพรานรุ่นน้องของตาดาวร่วม10 กว่าปี แต่ก็มีความเชี่ยวชาญทั้งอาวุธและวิชาอาคมเหมือนกับพรานคนอื่นๆ แกมีญาติที่อยู่แถวแถวเขตอีสานใต้ที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผู้เป็นพ่อ เคยเดินทางไปเยี่ยมเยือนกันอยู่บ่อยๆทุกปีสมัยที่พ่อของแกยังมีชีวิตอยู่และพ่อของแกก็เพิ่งจะเสียไปเมื่อปีกายนี้เอง ไม่มีใครรู้ว่าแกได้ของดีอะไรติดตัวกลับมาบ้างเพราะต่างก็รู้ว่าพรานเวกแกก็เป็นอีกคนที่ชอบสะสมเครื่องรางของขลังและวิชาอาคมแกคงจะไม่ยอมบอกกับใครได้ง่ายๆว่าได้อะไรมาบ้าง ก็เลยดูไม่ออกก็เพราะว่าไม่เห็นจะมีอะไรที่เอวหรือว่าที่คอของแกให้เห็นหรือไม่ก็อาจจะไม่มีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาเลยก็ได้ ในเขตกลางผืนป่าที่ทั้งสองอาศัยอยู่ทั้งคู่จะรู้จักดงผีดุกันเป็นอย่างดีรวมทั้งพรานคนอื่นๆด้วย เพราะมันเคยเป็นที่ที่พรานหรือชาวบ้านหลายรายพากันเข้าไปตายมาแล้วจะด้วยความประมาทหรืออะไรก็แล้วแต่ วิญญาณพวกนั้นมันกลับไม่ยอมไปผุดไปเกิดเสียทียังคงวนเวียนหลอกหลอนผู้คนที่หลงเข้าไปอยู่เรื่อยๆไม่เว้นแม้แต่พรานจนเจออาคมกำลาบไปก็หลายหนแต่ต่อมาผืนป่าแถบนั้นก็เลยไม่ค่อยจะมีพรานคนไหนเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าแม้จะรู้ว่ามันจะมีสัตว์ป่าชอบหากินอาศัยอยู่ในแถบนั้นเสียเป็นส่วนใหญ่ พรานส่วนใหญ่ไม่ได้กลัวแต่ก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเป็นดีที่สุด เพราะว่าป่ายังมีอีกตั้งกว้างขวางใหญ่โตมหาศาลสัตว์ป่าก็ยังมีอีกมากมาย ไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่จะต้องเข้าไปที่ดงผีดุนั่น พรานเวกแกเข้าไปนั่งห้างอยู่ในป่าบริเวณที่แกเคยเข้าไปมาหลายครั้งช่วงหลังสุดมีพรานด้วยกันอยากจะลองของว่าแกได้อะไรดีมาจากแถวแถวอีสานใต้เพราะแถบนั้นขึ้นชื่อว่าของเขมรนั้นมีความแรงใครๆต่างก็รู้ก็เลยมีพรานไม่รู้ว่าใครสุ่มยิงเอาขณะที่แกนั่งอยู่บนนั่งห้างกลางดึกจนผ่านไปหลายวันถึงมีคนไปพบกับเศษซากโครงกระดูกและเกะละกะอยู่ในป่าไม่เหลือร่องรอยอะไรให้รู้ว่าเจ้าของโครงกระดูกนั่นเป็นใคร แม้แต่ปืนย่ามหรือว่าเสื้อผ้าก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะพรานก็ใช่ว่าจะมีแต่คนในหมู่บ้านละแวกเดียวกันเท่านั้นแต่หลังจากวันนั้นพรานเวกแกก็กลับไปใช้ชีวิตปกติทั้งที่เป็นคนที่ถูกซุ่มยิงเสียด้วยซ้ำแต่กลับไม่เป็นอะไรเลยเรื่องนั้นไม่มีใครรู้ใครเห็นแม้แต่คนเดียว หลังจากเหตุการณ์นั้นพรานเวกแกก็มักจะหายตัวไปอยู่ในป่าครั้งละ4 วัน 5 วันบ้างถึงจะกลับออกมาเสียทีหนึ่งโดยไม่มีสัตว์ป่าติดมือออกมาด้วย ผิดปกติที่พรานเข้าป่าไปนานมากขนาดนั้นแต่กลับไม่มีสัตว์ที่ล่ามาได้แม้แต่ตัวเดียวและเวลานั้นก็เริ่มมีพรานคนอื่นๆหายตัวไปทีละคน นานเข้ากันหลายคน เมื่อพบเจอก็เหลือแต่สภาพที่เหมือนกันหมด ก็คือมีร่องรอยของสัตว์ป่าที่กัดกินจนเหลือแต่โครงกระดูก คนที่มีอาชีพเป็นพรานย่อมรู้ดีว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของเสือ แต่ในป่าก็ไม่เคยพบเห็นหรือว่าเจอเสือมานานมากแล้ว ไม่รู้ว่ามันมาจากที่ไหนกันแน่ ที่แปลกก็คือ มันชอบลากเอาเหยื่อไปกินแถวๆดงผีดุซะด้วย ซึ่งเป็นที่ที่ไม่ค่อยจะมีใครอยากจะเข้าไป แม้จะเป็นช่วงกลางวันก็ตาม ยิ่งกลางคืนไม่ต้องพูดถึง ถึงแม้จะมีสัตว์ป่าหากินกันเต็มไปหมด จนเริ่มพากันหวาดกลัว เพราะว่าพรานแต่ละคนก็ล้วนแต่มีของดีติดตัวกันทั้งนั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไร ถึงได้มาถูกเสือฆ่าตายได้ง่ายๆ ทำให้ต้องระวังตัวกันมากขึ้น แม้แต่ชาวบ้าน โดยเฉพาะกับเด็กและคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน มันอาจจะบุกเข้ามาในหมู่บ้านก็ได้ เพราะหลังจากเกิดเรื่องขึ้นมามากมาย ก็ยังไม่เคยมีใครเคยเห็นตัวมันเลยแม้แต่คนเดียว ว่ามันไปมาอย่างไงหรือไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหน คนที่เคยเห็นก็ล้วนแต่พากันตายไปหมดแล้ว เดือดร้อนถึงการเข้าป่าล่าสัตว์ของพรานทุกคน ยกเว้นแต่พรานเวกกับพรานดาว ที่ดูจะไม่ได้สนใจอะไรนัก ยังคงพากันเข้าป่าตามเดิมเหมือนที่เคยทำมา แต่ที่แปลกมากกว่าก็เห็นแต่จะเป็นพรานเวกคนเดียวเท่านั้น ตาดาวแกเป็นของแกแบบนั้นอยู่แล้ว เมื่อครั้งหลังสุด ตาดาวแกก็แบกปืนสะพายย่าม เข้าป่าไปตามเดิมตั้งแต่เช้า ใกล้ๆเที่ยงพรานเวกก็ตามเข้าไปอีกคน ส่วนพรานคนอื่นๆก็พากันหยุดไปหลายวัน นานๆถึงจะเข้าป่ากันเสียทีหนึ่ง เพราะต่างก็กลัวเสือ และรอว่าจะมีใครสักคนสามารถที่จะฆ่ามันได้ จนแล้วจนรอดก็ยังไม่มี แม้แต่จะมีของดีติดตัวกันก็ไม่มีใครอยากจะเสี่ยง เพราะที่ตายไปหลายคนนั่น ของพวกนั้นก็ยังไม่สามารถจะช่วยอะไรได้เลย ปล่อยให้ทั้งสองพรานเข้าป่าไปแบบนั้นแหละ อาจจะมีสักคนที่สามารถจะฆ่าเสือได้ ใครจะไปรู้ ตาดาวแกมุ่งหน้าเข้าไปที่ดงผีดุกลางป่า ไม่ได้ไปที่จุดหมายที่แกมักจะเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าแต่อย่างใด เมื่อไปถึงก็หาต้นไม้มัดห้างขึ้นจนเสร็จเรียบร้อย ไม่มีทีท่าว่าแกจะสนใจสัตว์ป่าที่หากินอยู่รอบๆตัว นั่งเอนหลังพิงต้นไม้หลับตานิ่ง อยู่แบบนั้นตั้งแต่บ่ายไปยันค่ำ พอตกค่ำบรรยากาศทั่วไปในป่าผีดุก็แทบไม่ต้องบรรยาย ทั้งเสียงหมาเห่าหอนและเสียงหวีดร้องของอะไรบางอย่างดังระงมไปหมด เงาดำลอยไปลอยมาไม่รู้ว่าเป็นผีหรือว่าสัตว์ป่า จากต้นไม้ต้นโน้นไปต้นนี้ทำให้มันหวั่นไหวกระเพื่อมจนเกิดเป็นเสียง แต่มันไม่ได้ทำให้ตาดาวแกรู้สึกหวั่นไหวอะไรเลยแม้แต่น้อย ลืมตาขึ้นอีกครั้งก็ช่วง2 ทุ่ม นั่งกินน้ำแก้กระหาย สายตาก็สอดสายหาอะไรบางอย่าง แต่คงจะไม่ใช่สัตว์ป่า เหมือนแกจะสนใจอย่างอื่นมากกว่า ยังไม่รู้ว่าอะไรแน่ มือของแกก็ล้วงลงในย่าม เอากระสุนปืนและมีดอาคมออกมา ถือเอาไว้ในมือแล้วก็พร่ำบ่นพลึมพลำพลึมพลำก่อนที่จะเปลี่ยนกระสุนในลำกล้องแล้วก็ยัดเอากระสุนที่อยู่ในมือใส่เข้าไปแทนอย่างใจเย็น3 ทุ่มกว่าก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังเข้ามา ตาดาวแกจำได้ว่าเสียงนั่นมันเป็นเสียงของพรานเวก ไม่ทันได้เห็นตัวของพรานเวกด้วยซ้ำตาดาวแกรีบปีนลงจากนั่งห้างเดินตามเสียงนั่นไปเพราะฟังจากน้ำเสียงแล้วคงจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆหากถ้าเป็นพรานคนอื่นก็คงจะคิดว่าพรานเวกต้องอยู่ในอันตรายแน่แต่ตาดาวแกเดินตามเสียงไปเหมือนไม่ได้ตั้งใจจะไปช่วย ตามออกไปไกลพอสมควร จนเจอตัวของพรานเวกที่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บหรือว่าเป็นอะไรแต่กลับยืนจ้องตาเขม็งอยู่ก่อนที่จะยิ้มให้กับพรานรุ่นพี่อย่างตาดาวเหมือนพอใจอะไรสักอย่าง ตาดาวแกก็ยังเฉยๆมือยังคงกำปืนไว้แน่นทิ้งระยะห่างไม่ยอมเข้าใกล้ ก่อนจะยกปืนสับไกยิงเข้าใส่พรานเวกก่อน ร่างของพรานเวกถูกกระสุนหงายหลังล้มทั้งยืน ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่จู่ๆตาดาวถึงได้จับปืนยิงเข้าไปแบบนั้นแต่พอพรานเวกลุกพรวดพลาดขึ้นมา ร่างก็เปลี่ยนไปเป็นอีกร่างหนึ่งซึ่งนั่นมันไม่ใช่ร่างเดิมของพรานเวกแล้วหากแต่ว่ามันเป็นเสือลายพาดก่อน นั่นพรานเวกเป็นเสือสมิง ตาดาวแกรู้ถึงได้เข้ามาที่กลางดงผีดุนั่นร่างเสือสมิงที่อยู่ตรงหน้าพุ่งกระโจนเข้าใส่ตาดาวพร้อมกับกระสุนอาคมที่ระเบิดออกไปอีกนัดกระสุนพุ่งเจาะเข้าที่ใบหน้าของมันแหว่งเป็นรูกระสุนขณะที่นัดแรกนั้นก็ทำให้เลือดของมันแดงฉานไปเต็มหน้าอกแต่ไม่สามารถจะหยุดยั้งมันได้ ทั้งเครื่องรางของขลังแม้แต่ของอาคมของพรานเวกที่มีเมื่อกลายเป็นเสือสมิงเดรัจฉานไปแล้วมันก็ไม่สามารถจะป้องกันกระสุนอาคมของตาดาวได้ หรือไม่ตาดาวก็อาจจะมีดีมากกว่าที่ใครๆก็ไม่อาจจะรู้มาก่อนมันพุ่งเข้ามาถึงตัวก็ใช้คมเขี้ยวและกรงเล็บทั้งตะปบทั้งขย่ำไม่มียั้งตาดาวแกก็ล้วงเอามีดอาคมแทงสวนเข้าไปแบบไม่ยั้งเช่นกันคลุกคลีพลวันกันอยู่ครู่หนึ่งเสือสมิงกระหายเหยื่อบ้าเลือดกับพรานอีกคนที่เหมือนจงใจจะเข้าไปพบเจอกับเรื่องแบบนั้นมันถูกมีดอาคมฝังเข้าไปที่ร่างหลายแผลก็เริ่มส่งเสียงร้องคำรามลั่น ละจากร่างของตาดาวถอยห่างออกไป แล้วก็ล้มชักกระตุกอยู่คู่หนึ่งถึงได้แน่นิ่งนอนตายตาค้างอยู่แบบนั้นก่อนที่ร่างของมันจะค่อยๆคืนกลับมาเป็นคนอีกครั้งหนึ่ง แต่เหมือนว่าจะเป็นแค่คนครึ่งเสือเพราะขาดใจตายไปซะก่อนร่างนั้นเป็นคนแต่ว่าอุ้งมือนั้นยังเป็นอุ้งมือของเสือหน้าเป็นลายพาดกรแถมยังมีหางโผล่ออกมาด้วยตาดาวแกลุกขึ้นสำรวจดูตัวเองว่าไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรก็เก็บปืนเก็บมีดอาคมใส่ย่ามแล้วก็เดินออกไปจากป่าบริเวณนั้นทันทีในช่วงกลางดึกนั่นรุ่งเช้าชาวบ้านก็เห็นแกลุกออกไปล้างหน้าที่นอกชานไม่มีใครรู้ว่าแกกลับออกมาจากป่าเอาตอนไหน และกว่าจะมีพรานเข้าไปที่ดงผีดุในช่วงกลางวันไปเจอกับร่างของพรานเวกก็ผ่านไปหลายวันจนเริ่มเน่าแต่ก็ยังจำเสื้อผ้าและเครื่องรางของแกที่เคยเห็นกันอยู่เป็นประจำได้ที่น่าตกใจก็คือร่างที่มีอวัยวะบางส่วนนั้นเหมือนกับเสือซึ่งดูยังไงต่างก็รู้กันว่าพรานเวกเป็นเสือสมิงด้วยประสบการณ์ของพรานแต่ไม่รู้ว่าถูกใครฆ่าตาย ข่าวว่าพรานเวกเป็นเสือสมิงและถูกฆ่าตายไปแล้ว ก็แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ทำให้คลายความหวาดกลัวเรื่องเสือกันไปในที่สุดถึงได้กลับมาใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุขได้อีกครั้งทั้งชาวบ้านและพราน